ใช่ครูวาสนาที่ผมหยิกหยิกแล้วก็แต่งตัวเฉยๆแก่ๆปะ
เออใช่ใช่นั่นแหละครูวาสนา
เธอหมายถึงใครนะ
ก็หมายถึงครูวาสนาก็ที่คนแก่ๆนั่นไง ฟาร์มครูยังไม่ใส่เสื้อไว้ในกระโปรงเลย
แต่ฉันเป็นครูฉันจะแต่งไงก็ได้
งั้นหนูจะแต่งยังไงก็ได้สิคะ
ไม่ได้
สวยแล้วสอนแล้วเหรอเนี่ย
หยุดทำไมเธอมาสายขนาดนี้ฮะ
เอาก็ครูนั่นแหละมาสายหนูรอจะง่วงแล้วเนี่ย
แต่ที่ครูมาสายอ่ะครูมีเหตุผลนะครูไปประชุม
สวยด้วยเนาะ
สวยถ้าเธอยังเล่นโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ยเธอสวยแน่ๆผักบุ้ง
เด็กใหม่ ปะทะ ครูเก่า
หืมเด็กใหม่หรือเปล่านั่นน่ะ น้อยไม่มีมารยาท อย่าถึงคาบฉันนะ เจอกัน
เอ้าฟาร์มเอ้าแล้วนี่เรียนคาบอะไรเหรอ
ก็เรียนคาบภาษาไทยของครูวาสนาไง
ครูวาสนานี่ ใครอ่ะ
เธอไม่รู้หรอกเพราะว่าเธอยังไม่เคยเรียน
เอ๊ะแล้วใช่ครูวาสนาที่ผมหยิกหยิกแล้วก็แต่งตัวเฉยๆแก่ๆปะ
เออใช่ใช่นั่นแหละครูวาสนา
เธอหมายถึงใครนะ
ก็หมายถึงครูวาสนาก็ที่คนแก่ๆนั่นไง ฟาร์ม ใช่คนนี้หรือเปล่าอ่ะ
เออใช่เดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวโดนด่า
ครูขอโทษค่ะ
ฮึ เดี๋ยวฉันต้องร้าย อ่ะนั่งลง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องสุภาษิตคำพังเพยเดี๋ยวครูจะถามและพวกเธอตอบโอเคนะหุงข้าวประชดหมา ตอบ
ผมครับวิ่งเปล่าชนแมวครับครู
ถูกต้อง คำต่อไปขี่ช้าง ตอบ
ผมรู้ว่าครูจับตั๊กแตนครับ
ถูกต้อง เข็นครก ผักบุ้งตอบ
เหนื่อยจังค่ะ
อะไรของเธอผักบุ้งใครสอนเธอภาษาไทยในโรงเรียนเก่าเธออะฮะเข็นครกเหนื่อยจัง ภาษาไทยที่ไหนถอนวะผิด
เอ้า ผิดได้ไงอ่ะครูเข็นครกก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยสิ
เธอจะมาเถียงอะไรฉันก็ฉันบอกว่ามันผิด
แล้วไม่ผิดยังไงอ่ะครู
โอ๊ยก็ฉันบอกว่ามันผิดไง
แล้วไม่ผิดยังไงครูก็บอกมาสิ
ผักบุ้งเข็นโคกขึ้นภูเขา
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ แม้เป็นแค่เด็กใหม่ มากล้าเถียงฉันไม่รู้ซะละพวกครูวาสนาเป็นใคร แกเจอดีแน่ <laughs>
พูดผิดนิดหน่อยก็ทำเป็นดุไม่รู้ซะแล้วว่าตัวแม่เป็นใคร
แต่งตัว เด็กใหม่
นั่นมันเด็กใหม่นี่ ทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
สวัสดีค่ะครู
หยุด ทำไมเธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย เอาเสื้อไว้นอกกระโปรงได้ยังไง
ก็ตอนนี้มันตอนพักนี่คะอีกอย่างมันก็ร้อนด้วย หนูก็เลยเอาออก
แต่เธอยังอยู่ในรั้วโรงเรียน เป็นนักเรียนก็ต้องแต่งตัวสุภาพสิ อ่ะ ใส่เลยเร็วๆ
ได้ยังคะ
อืม ไปได้ คราวหน้าก็แต่งตัวมาให้เรียบร้อยนะอย่าให้ฉันเห็นอีกล่ะ โอ้ย เด็กใหม่รุ่นนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ต้องให้บ่นอยู่เรื่อย
แต่งตัว ครูเก่า
แหมทำเป็นด่าเราตัวเองก็ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวค่ะคุณจะไปไหนคะ
อะไรของเธอเนี่ย ฉันก็จะไปสอนสิ
แหม คุณครูก็มาว่าหนูว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยที่คุณครูล่ะแต่งตัวไม่เรียบร้อยเหมือนกันจะเข้าห้องไปได้ไง
ฉันแต่งตัวไม่เรียบร้อยตรงไหนฮะ
ก็นี่ไงคะครูก็ไม่ได้ใส่เสื้อไว้ในกระโปรงเลย
ชุดนี้อ่ะมันไม่ใช่เสื้อต้องใส่ในกระโปรง เพราะฉะนั้นฉันไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อเข้าไปในกระโปรง
งั้นหนูก็ทำได้สิคะ
ทำไม่ได้ เธอเป็นนักเรียนก็ต้องใส่เสื้อไว้ในกระโปรง นั่นคือกฎเธอต้องทำให้ถูกต้อง
แต่ครูยังไม่ใส่เสื้อไว้ในกระโปรงเลย
แต่ฉันเป็นครูฉันจะแต่งไงก็ได้
งั้นหนูจะแต่งยังไงก็ได้สิคะ
ไม่ได้ นี่หยุดแต่งแต่งตัวให้เรียบร้อย แต่งตัวฉันบอกแต่งตัวให้เรียบร้อยไงผักบุ้งนี่
ทำไมเอ้าครู
หยุด นี่
ที่ครูอ่ะ
ไม่เธอไม่ฟังฉันเหรอฮะ
โอ๊ย
มาสาย เด็กใหม่
เฮ้ยสายแล้ว
อันนี้ไปทำมาหัวข้อที่หนึ่งอย่าลืมล่ะ
สวยแล้วสอนแล้วเหรอเนี่ย
หยุด ทำไมเธอมาสายขนาดนี้ฮะ เป็นเด็กใหม่ คิดว่าคุณจะอารุ่มอร่วยให้เหรอ
เออขอโทษค่ะครูหนูเพิ่งสายครั้งแรกเองค่ะ
แต่เป็นนักเรียนอ่ะ มันต้องมีระเบียบวินัย ถ้ามีครั้งแรก ครั้งต่อไปมันก็จะมาอีก
ขอโทษค่ะ
เนี่ยแล้วรู้ไหมว่าเพื่อนคนอื่นอ่ะเขามารอกันตั้งนานแล้วกว่าจะได้สอน เธออ่ะตามมาได้ทันด้วยนะ พรุ่งนี้ก็มาให้เร็วเลย
บ่นอยู่นั่นแหละ
เธอพูดว่าอะไร
อ๋อเปล่าค่ะ
มาสาย ครูเก่า
ทำไมครูมาช้าจังวะคาบเนี้ยผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วนะ
เออ จริง ครูไม่เข้าแล้วมั้ง
ไม่มาก็ดีแล้วจะได้หลับ
นักเรียนขอโทษนะมาสายนิดนึง พอดีเมื่อกี้ครูประชุมมาก็เลยมาสายนิดนึง มามาครูจะสอนแล้ว ผักบุ้ง เอาเอาเอาตื่นเร็วๆสิครูจะสอนแล้ว
เอาก็ครูนั่นแหละมาสายหนูรอจะง่วงแล้วเนี่ย
แต่ที่ครูมาสายอ่ะครูมีเหตุผลนะครูไปประชุมไม่ได้มาสายแบบไร้สาระไร้เหตุผลของพวกเธอ
เอ้าก็ครูเป็นครูครูก็ต้องมีความรับผิดชอบหน่อยสิคะครูเอามือมานี่เลยค่ะ
อะไรของเธอ
ครูเอามือมานี่เลยค่ะ
เฮ้ย อะไรของเธอเนี่ย
หนูก็ทำโทษครูที่ครูมาสายไงคะจบไหมคะ
อืมมาเด็กใหม่นี่ต้องกลับมาต่อรอบต่อคำกับฉัน
ช่วยเหลือ เด็กใหม่
อยู่ไหนวะเฮ้ย
เอาเอาผักบุ้งเพื่อนทำของหล่นทำไมไม่ช่วยเพื่อนเก็บฮะ
เอ้า อีกแล้ว
เอาช่วยเพื่อนเก็บสิเนี่ยเพื่อนก็ถือของหนักอยู่เอาเร็วๆเร็วๆหนังสือแค่สองเล่มก้มเก็บไม่ได้เลยหรือไงฮะผักบุ้งเร็วๆ
อ่ะเจตัน
ขอบคุณนะ
แล้วถ้าครูเห็นก่อนทำไมครูไม่มาช่วยก่อนล่ะคะ
ใจฉันช่วยก่อนได้ไงก็หนังสือมันอยู่ข้างเธอผักบุ้งยอกย้อนไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะเธอเนี่ย
หนูก็แค่บอกค่ะ งั้นขอโทษค่ะ
อ่ะจะไปไหนก็ไป
ช่วยเหลือ ครูเก่า
เออครูช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยอะไรของเธอ
เออช่วยหยิบหนังสือให้หนูหน่อยค่ะพอดีมือหนูเต็มแล้วค่ะครู
เธอจะมาใช้ครูได้ยังไงเธอก็ตั้งไว้บนโต๊ะเธอก็ก้มหยิบลงไปสิ
ครูแต่แต่หนูรีบมากเลยนะคะครูช่วยหน่อยค่ะ
ฉันจะก้มลงต่อหน้าเธอได้ยังไงฉันเป็นครูนะ
โหเป็นครูแต่ไม่มีน้ำใจแบบนี้เหรอคะ
ฉันมีน้ำใจ แต่ฉันเป็นครูไงเข้าใจปะเธอก็ทำเองหยิบเองสิ
อ๋อก็ถือว่าไม่มีน้ำใจเหรอคะ หนูหยิบเองก็ได้
นี่จะว่าฉันเหรอฮะผักบุ้งอยู่เดี๋ยวนี้นะเธอว่าฉันเหรอฉันจะหักคะแนนจิตวิสัยผักบุ้งมานี่เลยนะ
เล่นโทรศัพท์ เด็กใหม่
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ใช่น่ารักมากเลย
สวยด้วยเนาะ
สวยถ้าเธอยังเล่นโทรศัพท์อยู่แบบเนี้ยเธอสวยแน่ๆผักบุ้ง นี่เธอดูเพื่อนสิเขานั่งทำงานกันเธอทำอะไรเธอเล่นโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาเลยครูจะยึดแล้วเดี๋ยวปิดเทอมค่อยมาเอาทีเดียว หยุด พาผู้ปกครองมาด้วยนะฉันจะคุยกับพ่อแม่เธอสักครั้ง
โอ้ยพักอยู่ตั้งนานไม่ยอมมาจะเข้ามาตอนนี้เนี่ยนะ
เล่นโทรศัพท์ ครูเก่า
อ่ะแล้วก็เนี่ยจดไว้เลยหน้าที่ สี่สิบสอง สี่สิบสองนะไปหาความหมายมานะลูกนะ แป๊บนึงครูรับสายแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลค่ะเจ๊ งั้นงวดเนี้ยฉันเอาสองสามคูณยี่สิบ
ฮะหัวแตก
โอ้ยเด็ก
แหมตัวเองยังเล่นโทรศัพท์ได้เลย ครูคะทำไมครูเล่นโทรศัพท์ล่ะคะ
เจแค่นี้ก่อนนะฉันมีเรื่องเธอพูดว่าอะไรนะผักบุ้ง
ก็หนูบอกว่าครูใช้โทรศัพท์ได้แล้วทำไมหนูใช้ไม่ได้ล่ะคะแล้วความเท่าเทียมกันอยู่ตรงไหน
แต่ครูเป็นครูไงครูอ่ะคุยธุระไม่ได้คุยเรื่องสาระแบบเธอวันวันเอาแต่ไถ่โทรศัพท์เล่นอยู่นั่นแหละ มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป
หนูก็ใช้โทรศัพท์ในการหาข้อมูลเหมือนกันนะครู
เธอก็เปิดหนังสือเอาซิถ้าจะหาข้อมูลอะไรอ่ะไม่ก็ไปห้องสมุดนู่น
แล้วนี่มันสมัยไหนแล้วคะครูโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครูครับเรียนเถอะครับอย่าเถียงกันเลยครับ นั่งลงขอโทษครูซะ
ขอโทษค่ะ
เครื่องประดับ เด็กใหม่
นี่เตตัน
ว่าไง
ใกล้วันคริสต์มาสแล้วติดโบนี้เราสวยปะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เนาะมันน่ารักมากเลยอ่ะใกล้คริสต์มาสแล้วเราก็เลยซื้อมา
อืม
ติดอะไรอะผักบุ้ง
ก็ติดโบไงคะ
เธอคงจะไม่รู้สินะว่าโรงเรียนเนี้ยห้ามแต่งเครื่องประดับเป็นเด็กใหม่ ก็หัดอ่านกฎโรงเรียนเสียบ้างนะ
หนูไม่เห็นว่ามันจะเขียนเลยนี่คะกฎอะไร ไม่เห็นมีเลยอีกอย่างมันก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วด้วย ก็หนูอยากใส่อยากแต่งก็น่ารักดีอะครู
คริสต์มงคริสต์มาสอะไรประเทศเราไม่มีคริสต์มาสค่ะ เธอถอดเลยถอดเลย
ก็คริสต์มาสอะครูครูไม่รู้จักหรอใครๆเขาก็ใส่กัน
ใครๆเขาที่ไหนโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนไทยไม่มีคริสต์มาสอะไรทั้งนั้นถอดอะไรนี้
นี่ก็แค่โบธรรมดาธรรมดา จะบ่นมากอะไร
เครื่องประดับ ครูเก่า
ก็แค่นั้นแค่ทำตามฉันฉันจะด่าเหรอ คริสต์มงคริสต์มาสอะไรโอ้ย น่าเบื่อจริงมาทำตามเทศกงเทศกาลอะไรโอ้ยบอกแล้วโรงเรียนเนี้ยเขาไม่ใส่เครื่องประดับนักเรียนก็ยังจะมาใส่กันอีกฉันนี่งงจริงๆเลย อ่านักเรียน
ดูดิ
ไหนบอกว่าห้ามใส่เครื่องประดับ
แล้วไหนว่าใส่เครื่องประดับไม่ได้ครูใส่ตั้งใหญ่โต
มองอะไรกัน
แล้วนั่นครูใส่เครื่องประดับเหรอคะแล้วทำไมหนูใส่ไม่ได้อ่ะ
เธอเป็นใครแล้วครูเป็นใครเธอเป็นนักเรียนฉันเป็นครูเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องทำตามกฎส่วนครูจะทำอะไรก็ได้เข้าใจไหม
ทีกับนักเรียนทำอะไรก็ไม่ได้ทีครูทำได้ทุกอย่าง โคตรไม่เท่าเทียม